พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี ที่ทางแฟนกันสุขุสุขคนสุมงสุบอน พ่อก็ส่งบ่าวพรบ้านนาคือเก่าพี่น้อง อืมสาวการ์ตูนพ่อเลยพี่น้องเจอของแท้แล้วไม่ใช่ให้เบิ่งก่อนพ่อเห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวกพี่น้อง ป๊าดพี่น้องบ่ได้แม่นเห็ด บ่แม่นคลิปเก่าเลยพี่น้องคลิปปีนี้พี่น้อง สามารถเห็ดในหน้าปกมันไม่ใช่
อ๋อมัน
อ๋อ พี่น้อง จดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องปีนี้พี่น้องเลยเอากับมันคือกันเลยพี่น้อง
ไม่ได้แล้วนี่
ใจเห็ดแห้งไหม พอของแท้พี่น้องงานเขาเลยพี่น้องนี่เห็นมันใกล้ๆพี่น้อง ตื่นเต้นพี่น้องอือหือ
อ๋อ
เก็บเก็บเก็บ
อย่าพาเหยียบมันไม่ได้จักอันเนี้ยใครจะพาไปเหยียบยังวะ
ต้องใช้ แมนบ่
โอ้
ถ้ากระตูนห้าเลยพี่น้องเลย แสดงว่าอยู่ทั้งเทิงก็มีเห็ดนะแต่มันกำลังออกพี่น้อง เก็บเก็บจะปากจะปาก ร้านสาวมากกับบอกเพิ่นพี่น้อง เอาเมื่อสิ่งที่อ้างเพิ่นพี่น้อง สาวหนูก็มา แต่ห้ามาพอจูบไง พี่น้องได้แกงเลยพี่น้องเอ้ยคิดว่าสิเมื่ออะไรได้พี่น้องเอ้ยสาวการ์ตูนมาพอพอดี
สบายดีพี่น้อง
พอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
โอเค นี่เราขอทิ้งตัวนี้ก่อน
ใส่
โอ้ยยังได้นี่
พี่น้องเข้ากับมานกันได้พี่น้องเห็นแต่บ้านอื่นก็ได้พอเห็ดปวกอ๋อมันเอาเนาะเขาว่าเห็ดปวกใหญ่ออกเสื่อ มีขีดลงทางใต้เนาะ
อืม
คอยไปมันนี่ มืดพี่น้องเขาสิเมื่อมันนี่ พอได้ติดตามบ่เมื่อหรอกพี่น้อง
อามาดูกระตาม
อืมเห็ด
เจ้าการ์ตูนคนเลย
แหกมันพี่น้องแหกมันปีนี้ ต้องใส่ลานก็จะเห็นจะได้หมออยู่
อืมสมองอีกวังหันรักเมื่ออะไรเจ้าก็เมื่ออะไรไปจ้ะ
พอเลยพี่น้องคนนึกว่าซากการ์ตูน
นี่ดอกใหญ่
ตัวคอยได้พี่น้องเอ้ย แต่ของแท้
อยากหายเจ้าการ์ตูนมา
ขุดเอาขุดเอา อืมเอาทั้งหากมาเลยนะพี่น้องเนาะ
หมดแล้วหรือยังปีกายเขาก็ขอชิมาซองนี่ละเขาบอกมาซองมาทำมาซองเลยเน่าหนึ่งอีกนะ
อ๋อมันจะว่าวนั่นเนาะ
อืมเน่าก็แล้วเฮ้ยสบายเด้
แม่นแม่น แท่หน้าเฮาเนาะตั้งทึ่งก็ยังออกกันแม่นบ่เนาะ
นี่ ได้เคลียร์กัน
นี่พี่น้อง อย่าพอแกงได้ท่านี้พี่น้องมันดอกใหญ่โปปีมันดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย
อืม
ออกมาลายไปได้ดอกเห็ดย่ามนี่
เคลียร์เคลียร์
ดอกใหญ่
เคลียร์ฮะช่วยกันด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมือเขาผูกออกแล้วนะฮะค่อยค่อย มีดอกเนี่ยไว้บนนี้เนาะตัวจะไป
ต้องหาคักๆได้เนี่ย
อือ
จะหน่อยหาคั่วคักๆนี่
อืม
อ่าแตกแตะเลย ต้องใช้เขาได้จากมันจะเห็นเนาะ
อืม
แต่จูบมัน
มันมุนนะหันนะเนาะเขาเป็นมุนเป็นมุนเลย
แม่น
เขาเขาได้แล้วเขาจะเห็ดเป็นมุนเล็บ
คือเฮาแล้วเฮาได้เขาก็มุน
อืม
แตกแตะเลย มาน
เลยนะต้นไม้เลยพี่น้องเขาจะเป็น
คือว่าสิบ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ยได้กินน้ำมูเลยพี่น้องเฮาก็
อืม
อือหือพี่น้องสังเกตจูบมันพี่น้อง นี่พี่น้อง กดเลยกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้องเอ้ย ส่งบ่พรบรรณาพี่น้อง โต มาอะไรพี่น้อง จนหัวใจแทบจะวายเลยพี่น้องเลย บ่เคยได้ป่านนี้
นี่พี่น้อง
ครั้งแรกเลย
นี่ดอกงามเลยพี่น้อง
มีแต่จูบมันพี่น้อง
มันกำลังออกเลย
มาแล้วมือนก็มาอีกแต่เช้าเนาะ
อือมาลงเช้านะจ๊ะ
มาแต่เช้า ของนี้พี่น้องมือนคอยสิมาแต่เช้าพี่น้อง
เดี๋ยวมาคนเดียวจะรู้
มาว่ามาทำการพยานผีนะพี่น้อง
พี่สิหลอก หน้าที่ได้คือพี่นี่ที่ยานพี่เลย
คอยนี่ผีวันผีสิหลอกเราคอยสิหลอกผีนะพี่น้องน่ากินได้
มันคือออกน้อยได้พี่น้องฮะซอยทักกระตุน
บ่น้อยเห็ดนะมันจุ่มบ่น้อย
เนาะ
แมน
มืออื่นมันจะออกนี่
อ่ะ มันจะออกมืออื่นหรือว่ามือนี้ก็มันจะออกอยู่ห้างๆประทัวมัน
รู้จักเนาะ
พอแล้วพี่น้องให้พอแล้วพวกนี้พี่น้องป้าโตทางในพี่น้องว่าเขาจะไปถ่ายทางหน้าเด้อ
ไปมาเที่ยวเรื่องนี้เรื่องนี้
โอ้ยตายแล้วมัน อืมหลายแท้นี่ ทางเด้ ทางมึงเด้ เดี๋ยวก้อยมึงเด้หมดแดงพี่น้องไอ้ ฮ่า หมดแดงกับบริยานใจเลยพี่น้องไอ้เพื่อเห็ดเพื่อเพื่อเห็ดปวกพี่น้องนี่ อืมตากระตูนเอาทำไมพี่น้อง เก็บเก็บเดี๋ยวคนสิมาเดี๋ยวมือที่สามสิมาพี่น้อง จนสั่นเลยหัวใจแทบจะวายเลยพี่น้องไอ้ โอ้ย เมื่อยเด้ ฮ่าโอ้ย
ไม่ใช่หรอกมาสิเก็บคือไม่ใช่ดอกเนาะ
เก็บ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 มาเก็บทางข้างไฟนี้ก่อน เก็บข้างไฟนี้ก่อน
ใจคุณดีนี่
มดแดงครบ
เขาก็อดเอาพี่น้องบริเก็บพอดี
แม่นบ่
อืม
เพื่อเห็ดบ่ เพื่อเห็ดปวก
อืม
แต่เห็ดปวกเนี่ยในแกงแล้วมันค่อยลงดอกมันมีจูบมัน
อืม
ได้ชนะก็ได้ชำนั้น
แม่ บโนพอดี
บ่โยบพี่น้อง สังเกตพี่น้อง เขาเว้ากันยืนตอน ตอนตอนตอนซอยนะพี่น้องเว้ากับเบาของเราเห็ดปวกออกตอนแรกเขามาหาพี่น้อง ไปในส่วนชาวการ์ตูนพี่น้องฉันเพิ่นบ่มาดอก
คนงามภาษีออกจากบ้านนะพี่น้องเนาะ
ไปส่วนว่าไปหาเห็ดปวกเด้อเพิ่นยันบ่ได้เพิ่นบ่ได้ที่บ้านอื่นเพิ่นมาแล้วบ่จักเว้าแล้วพี่น้อยไปเหยียบอยู่ตอนนี้กะ
เหยียบเดี๋ยวค่อยว่าจะเอาหาที่รอคนก็สิเอาพี่น้อง
กะว่า กะว่าเขาเหยียบอยู่เห็ดพี่น้องไง เนี่ยคนตื่นเต้นนะพี่น้องเนาะ
ตื่นเต้นมากระทึกอันดำเสียมเนี่ยแห่งเต้นก็เก้า
นานนะพี่น้อง ตีกันย้อนพี่น้องเห็ดปวกแค่แต่บ่มีไฟหญ้าหรอกพี่น้องเอ้ย หายกันยันมัน
อยากกันช่องพ่อเมียนี่แหละ
อืมทำก็บ่เคยพอพี่น้อง ลูกชายอยู่น้ำปลา
เอาพ่อพี่น้องเอาพ่อพี่น้องโลละห้าร้อยหาคอยเขาได้ขีดนึง
โลละห้าร้อยก็บ่ขายดอก
เดี๋ยวหายากมานี่
แมน
ดอกใหญ่ดีพี่น้องโอ
พอเดี๋ยวให้เบิ่งเข้าไป
้ย
นี่พี่น้องกินช่องดอกก็อิ่มพี่น้อง
จื้อไว้เด้อ
สี่ดอก
จำไว้นะคะกินสอง
บ่พอมันหลายคนพี่น้องสิแบ่งปลาคือเข้าแล้ว เอาก็มันสิกินแต่ซองผู้เมียห้อยจำนี้อิ่มแล้วเหลือ
สองคนเมียนี่แหละ
เหลือพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องห้าสิให้เบิ่งอีกตัวนี้พี่น้องเอ้ย
อื่นจะไม่ออก
นี่ดอกไงเห็นเยอะเห็นเยอะ
ฉันจะเห็นโอ้
อ๋อตัวนี้แล้วให้ไล่คือดอกเดียวนี่พี่น้องนี่ นี่ดอกทำ
นี่ก็นี่ก็ดอกเดียวไม่กัน
สร้างนี่ นี่แม่นป๊อก็เหยียบท่านี่กินจ้า
เหยียบมุนมาแล้ว
นี่นี่ ดอกไงเลยพี่น้องนี่สังเกต
เขาบอกว่าจะพาเขาจะพาเขาดามเสียมซะบ้าน
นี่พี่น้อง อือ
ห่วย
จะตีกันก้อนเนาะพี่น้องเนาะมดแดงควบข่อยอยู่
เออน้ำปักมือของชน
ดีแต่บ่เห็นนะบ่เห็นใครเนี่ยจังบ่ได้เทียงกันเนาะพี่น้องเนาะ ดีเห็นแต่เทียงกัน
พ่อแกงบ่ได้พี่น้องเอ้ยขึ้นให้หนึ่งค่ะดิ
พ่อคือเขา หน่อยก็จม
โอ้ห้องกันจะวุ่นวุ่นอยู่สิ
หอนทางไหน
มันห้องทั้งลมสิ
อืมแสดงมาทางนี้เมื่อ
เสียงนกไม่เสียงลูกน้อง
เสียงนกเข้า
เสียงนกนกน้อง
กอกกอกอยู่ อ๋อคนเหาะอ๋อพี่น้องพี่น้องต้องทักการ์ตูนพี่น้องเอ้ย ไปเห็นไว้แล้วตาลายลายตา นิ่ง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 
แท้นะเขาเคลียร์ไปแล้วมึงเจ้าเห็นบ่นี่ถ้าแม่เขาสูดมาอีกอะไรเดียวเดี๋ยวคอยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย
แมน บอขอยยังว่ามันบ่ทันออกเห็ดนั่น
บ่
มันก็ออกเมื่อกี้นี่เห็ดนั่นเห็ดอันนี้นั่นมันพ่น
อืมมันมันก็ออกมาเขาสิมาเนาะ
แมนเห็ดมันบ่ได้ออกง่ายได้เห็ดได้มันคือหน่อไม้ได้ ไม้ออกง่ายเห็ดมันออกซ่า เขาเคลียร์ไปอยู่แต่จุดแต่ว่า มันบ่ทันพ่น
โอ้ยเสียดายดิ
ได้เบิ่งคักเนาะอ่าต้อง
มืออื่นมาเอาอีกก็ได้ชื่อ
มื่นข่อยสิมาเอาแต่เช้าพี่น้องเอ้ย ข่อยสิย่างตรงๆมา
เสียงนะ
เสียงเขาเจ้ามาพี่น้อง
แม่น
มือที่สี่มาแล้วพี่น้อง มือที่สามที่สี่มาแล้วพี่น้องเอ้ย กดรัวๆพี่น้องกดรัวๆเห็ดปวกเดินหาพี่น้องปวกใหญ่พี่น้องเอ้ย
เสียงคุณ ได้เลยมุนได้แบบนี้
พี่น้องเอ้ย ผมไปจากเอ่ยเลยพี่น้อง ให้ใส่เบิ่งในกระตาพี่น้องอ่อนซ้อนบ่พี่น้องอ่อนซ้อนบ่เครื่องตาหน่อยแล้ว เขาก็จะได้อ่างมูกันพี่น้อง มีแต่เขาได้กินเขาก็จะได้กินที่กันแหละพี่น้องเอ้ยบ้านนี่ แกงนี่หวานจ่วยๆเลยพี่น้องเอ้ยใส่ผักกระเดาอ่อนๆมันจะเค็ม
ใส่เกลือหลายๆนะพี่น้องเนาะ จะหมูเปลือง
แม่นต้นนาแล้วก็แม่นนะเห็นบ่ดอกใหญ่เรียกให้น้องเบิ่งก่อน
ดอกใหญ่นะยัน
มันคือดอกใหญ่ใช่เนาะ ดอกสัมโปรตีนนี่พี่น้องเอ้ย ออกบมวนพี่น้องโปรตีนโปรตีนในรีพี่น้องไม่ได้ว่าเอาผู้ แต่ดอกพี่น้อง
เคลียร์ดูเฮ้ยทางนั้นนะเฮ้ย
เดี๋ยวคอยสิเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อคุณจะเหยียบเห็ดปวกใหญ่เลยพี่น้อง
บ่เหยียบหรอกเขาเห็น
อ๋อ
ตาดี มือมาเอาอีกเป็นอะไรอีก
เป็นตาพี่น้องอื่นนะ ไปได้โม่เนาะเห็นยามนี้เนาะ
นี่พี่น้องอืม
พี่น้อง
ไม่เอาเฮ้ย โอ้โอ้
โอ้ จากหกหกกับแปดแล้วพี่น้องเริ่มสิแปดแล้วนะ
เจ็บไปหมุนของเขาเอา
ใจยังอียากระทึกอีสากระตูนเอาออกด้วยไหมนะ เว้นหุ่งเลยนะพี่น้องเนาะ จะเอาเห็ดหรือเอายัง
เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดนี่พี่น้อง
บ่เห็นดอกหม้อไม่ออก
มันบ่มีหมุนนี่นะจะแถวออกพี่น้อง
แม่น นี่เอามองนี่
ไปช่วยเอาหมุนนี่
หลายอะไรเด้อพี่น้องเลย ป๊อดพี่น้อง
อย่าท่วงหลังไร้สามดอกนึงก็ได้
บอจูมันใหญ่
อืม
เรื่องของเรื่องนะพี่น้อง ตำโปรตีนโปรตีนนี่ เมื่อเขากับพาพาพี่น้องแกงหวานจ่วยๆ เมื่อเขาก็จะได้อ่างอ่างประบูนแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปบุญก็สิบ่เอาล้านมืออื่น
มือประบูนแล้วเขาจะเอาล้านให้เขา
อืม
แล้วก็จะหาแต่เช้าบอกว่าออก
บุญแล้วก็ไปแล้วแหละ
ออกในไซส์เขาก็บอกเขาดอกพี่น้องเอ้ย เอาเท่านั้นแหละเขาก็จะบอกว่า
เขาบอกแล้วก็หูมัดนั่นแหละ
เราบุญแล้วหูหมด
หูมัดแต่เราสิบ่หูว่าเอามันได้
แมน พอเราเราอยู่แต่น้อยจนเฒ่า
อยู่เฮิงจน โอ้ซับเอาหา
เฮาผัดเพิ่งมาอยู่พี่น้องได้ปีหนึ่งสองปีหนึ่ง เฮาก็ยังหูปวกกันเด้อ
หากูปีเลยหาปีไปเลย
นี่พี่น้อง ให้ค่อยจกเอาแล้วว่าให้เจ้าจะมาเอาเอง
พี่สิซับยังแสดงอาการปานนั้น
นะพี่น้อง
พี่กินมาข้างข่อยพี่ข่อยก็อยากโซ่ดอกใหญ่ข้างข่อยคือกันพี่น้อง
อ๋อ เดี๋ยวๆเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนเอามาเบิ่งคักๆอ่อนซ้อนอยู่พี่น้อง
นี่ บ่
อ๋อโตสองดอกนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
แค่นี้ท่านหาได้แค่นี้เนาะ
แมน ไม่อยากว้าวเลยพี่น้องไม่อยากคุยรถ ไงเลยดอกเห็ดปวกนะ
พี่เฮ้ย
แกงอ้าวพ่อยเลย
พี่เฮ้ย อืมแม่นบ่ได้นี่นี่มัน
ป้าชาวกินเดิน ชาวกระตุนพ่อยเลยพี่น้อง
เบ้อขอไปหาเจ้าโล่งขอเห็น
เห็นพี่น้องเลยเขาเคลียร์ที่จริงเขาเคลียร์ไปก่อนแล้ว
อืม นี่เด้บ่เคยเห็นเลย
ฟ้า พี่น้องมันไม่เห็ดปวกที่บ่อเลยนะ มันก็ดอกใหญ่แท้
แม่
ตายตาย บ่ตายบ้านนี้สิตายมาได้บ้านนี้มาพ่อเห็ดปวกจุ่มบักใหญ่พี่น้องจุ่มสักกำปั้นนี่ อ๋อ
มง มงหันก็เจ้าก็ออกจากแคมบ้านมงเขาเคยเอา
ตายตาย นั่นแล้วแต่บ้านใจ
นักเงินเด้
แมนเมื่อจังไปเอา เอามาโซ่คักๆได้พี่น้องเด้อ
เออแทงตาค่อยเออ
ดอกไปจากว่าวนี่ดอกตัวนี้ มาเคยเบิ่งกับไข่เนี่ยใกล้ๆเนี่ย เดี๋ยว
อืม
ป้า
มันซ้อนเด้พี่น้อง
นะเคยเบิ่งพี่น้องนี่ พี่น้อง พี่น้องป้าดมาแดงครบในตาค่อย นี่ตีนมันหัก เห็ดปวกพี่น้องเห็ดปวก เดินหาพี่น้องเอ้ย เดินซีไทย ก็วันที่เช้าปลายนะ
เป็นเมษา
เดินไม่ซาพี่น้องเห็ดปวกเดินไม่ซามีแต่จูมซับกำปั้นพี่น้อง เรื่องอะไรก็แซ่ทั่วโลกพี่น้องเอ้ยให้โลกจื้อจำไปเลย
ให้ลูกจำว่าครั้งหนึ่งสาวการ์ตูนหาเห็ดหมานมาก
แมน มานมานพี่น้องมันเนี่ย บ่าวพรบ้านนากะอ้างแต่จีเป็นเปิดซ่องบ่าวพรบ้านนานี่กะได้เห็ดปวกใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวพรบ้านนาเลยพี่น้องเด้อ คนเบิ่งหลายๆ อืมโผดโผด ก็อยากว่าเอาโลด ผู ทั้งเกศข้ากระตูนเอาพี่น้อง ควัดเอาควัดเอาโลด ตัวหน้าก็มีปะ
เคลียร์ไปเรื่อยๆพี่น้อง เก็บ
อ่าพี่น้อง จูมนะ มันจะจะเอ่ยเลย ถ้าเขาผงมันสีบออกพี่น้องเขากองไว้นะ
เอาไปปุ๋ง
ผงเกินกองไว้แล้วกองมันเก่ามันบ่ออกพี่น้องเห็ดนะครับต้อง ห้ามห้ามห้ามกองไว้บนเก่ามัน
ของว่าเป็นหาบ่ได้กิน
แต่น้ำบ่ออกเห็ดนะพี่น้องเขากับบุหูผู้เฒ่าเพิ่นว่าตะกี้ เต็มซีเมนอยู่บ่เด้เขากับบุหูนะพี่น้อง เจ้า
เก็บเก็บ ให้เก็บ
อือหือ
เจ้ามันเก็บคนผู้สามดอก
อือหือ ดอกมันคือแข็งเลยเนาะ
กระตาคนเด้
กระตาหายพี่น้องเขาเอาไปนะ
โอ้ย
เอาไปเลยพี่น้องเอ้ย
หมดแล้วบ่
อืมพี่น้อง กระตาหายดอกแข็งอะไรเลย
เออดอกงามเนาะ
มันคือแข็งเลยเนาะ แข็งแบบบ่บ่อิหยังเลยนะแข็งคักอะไรที่แข็งตะปัดยี่ดอกมันนะ
หมดแล้วบ่พี่น้องหมดแล้วบ่พี่น้อง
มันลายป่านนี้ยังบ่หมดโพดได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องลายเต๋อเลยพี่น้อง <coughs> เต็กแกงหนึ่งพี่น้องเอ้ย กลับมาเบิ่งกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวพรบ้านนาเลยพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะสำบายดี